เปิดการแสดงจ้า อย่ามองตรงๆลูกเดี๋ยวตาเสีย ไปเล่นด้วยละ จ้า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  จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนติ๊ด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 ร้องดังๆร้องดังๆ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ติ๊ด จ้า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  จุ๊บมันก่อน เอ๊ะ เสียงใคร เว้ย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  เอ๊ะเสียงใครนะมันอยู่ข้างนอกล่ะหึ เอ๊ะจิ๊ดจิ๊ด ใช่ใช่ใช่ พี่มา ว้าย เอ๊ะเสียงใครเนาะว้าย ว้าว ใครอะ หนูร้องดังๆแม่หมดแรงแล้วจ้า ชอบก็กดละเอา ว้าวว้าวว้าว รักหนูไหม รักแก้วไหม รักไหมโอ้รักรักรัก รักไหม อาชา รักหนูไหม ดิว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 โอ้หมุน โอ้ย อาจารย์โอ้ยควิกควิก อยู่ในตู้เย็นลูกอยู่ในตู้เย็นหนู ในตู้เย็นครับ